สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันวันนี้มาดูนะคะอ่อมหมูแดดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อใส่ต้นหอมผักชีเก็บมาจากนานี่ค่ะ ใส่ผักกาดด้วยค่ะ ก็จะมี หมูแดดเดียวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าทัพพี1ทัพพีผงนัวไปช้อนน้ำตาลไปช้อนค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมข่าตะไคร้ค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำ ดื่มสะอาดค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำซุปก็ได้น้ำล้างครกก็ได้นะคะ เอามาดูเลยค่ะ ผัดเครื่องแป๊บนึง นำหมูแดดเดียวลงไปผัดเลยค่ะ ป๊าบไป คั่ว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 เลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะคั่วซะก่อน ให้หอมหอม ช่วงนี้เราใส่เครื่องปรุงได้เลยนะคะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ ปิดฝาค่ะอบไปก่อน อบให้หมูสุกก่อน เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มน้ำนะคะ นี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไป เป็นอ่อมนะคะพี่น้อง ลักษณะของอ่อมนี่ค่ะที่มีน้ำ ใส่น้ำลงไปได้เลยค่ะ อ่อมอร่อยอร่อยเลยนะคะ ป๊าบเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ผักเลยด้วยค่ะพี่น้องเราจะได้ปิดฝาค่ะนี่ค่ะมีผักหลากหลายชนิดผักกาด ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องนั่นนะคะใส่ลงไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักก็เก็บมาจากนาค่ะ คุ้มพันเห็นผักเราคุ้มพันกะ อยากอ่อมค่ะพี่น้องอ่อมหมูแดดเดียวเนาะ กินแซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ ให้พ่อให้แม่กินตอนเช้า อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ผักเราก็เก็บมาจากนา ไม่ได้ซื้อได้หาเลยค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปิดฝาไว้จักน้อย ปิดฝาไว้สักหน่อยก่อน อร่อยเลิศรสเลยค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ้ง แซ่บๆเลยค่ะ นี่ค่ะน่าอร่อยมากเลยค่ะ หน้าตาน่าอร่อยมากเลย โรยหน้าด้วยต้นหอมอีกนิดนึง แซ่บๆค่ะพี่น้องหอมๆนี่ค่ะโอ้ สุดๆเลยค่ะสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่อมหมูแดดเดียวแซ่บๆ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ใส่ลูกโดดนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมหมูแดดเดียวครูอำพันค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูอำพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี เครื่องเทศก็จะมีข่าตะไคร้กระเทียม ข่าตะไคร้กระเทียม แล้วก็โขลกพริกขี้หนูสดค่ะใส่ลงไปด้วยค่ะ ก็ประมาณครึ่งทัพพีค่ะไม่ทำเผ็ดเพราะว่าพ่อจะทานไม่ได้นะคะเราก็จะในน้ำปลาร้าทัพพีครึ่งค่ะ น้ำปลาร้านี่เพิ่มตามปริมาณน้ำนะคะน้ำคุมพันก็ประมาณ น่าจะประมาณ500 มิลลิลิตรประมาณนี้ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง อร่อยเลิศรสเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ